เห็ดละโงกขาว150พี่น้อง อันนี้เห็ดไข่
เขาจะ
บักก้อน้ำ
เครื่องกู้
บักก้อน้ำพี่น้อง หอยหอมถุงเท่าไหร่
ถุงละ100ค่ะ
ลูกต่อฮะอันนี้เท่าไหร่ก่อน โอ้120พี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่ร้อยจ้า
แก้วมามันได้หลายอันนี้ครึ่งโลนี่ เอาบ่
ว่าตอน
เอาอันนี้เท่าไหร่คือห่อใหญ่แถวบ้าน
อันนี้นะขุนค่ะ มีหลุมกับหัวเสืออยู่ด้วยกัน
เอาโซ่ตัวนี้ตัวให้มันดินดิน
เขาเอิ่นตออย่างก็เลย
อันนี้ก็
ตอหลุม
ตอหลุมตออันนี้ก็มีได้หลายๆดีลงกัน
ปวด ตลาดสดเทศบาลตำบลกุดสิม อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ มาตลาดพี่น้อง ตลาดอำเภอเขาวง ตลาดอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ห้องน้ำ
ไปกันทุกเขา ก็อยากตัวของเรา
บ่เป็นพุ่นหมอมองเสียเงินเพิ่น โอ้ ไป ชมตลาด ตลาดเขาวง ตลาดสดเขาวง
บ่รู้จักหอบ่มา บ่รู้จักเลยไปไหว้พากันไหว้พากันมาเลย
หลวงปู่อยู่ข้างในน่ะ อันอยู่ข้างมองลงท่านน่ะเพิ่นละมาพันละ
เพิ่นอันนั้นทางไหนยาย เพิ่นอันนั้นทางไหน
ทางโชคลาภทางจักแล้วของข่อยก็บ่ฮู้จัก
ย่างเลาะตลาดพี่น้อง เป็นส่วนมากเป็นเห็ดละโงกขาวเนาะ เห็ดละโงกขาว150พี่น้อง อันนี้เห็ดไข่ หวายติ
หวายค่ะหวาย50 บาท ถุงละเจ้า3 ถุง 50
3 ถุง 50
ใส่ถุงละซ่า
นี่ อันนี้นี่ถุงละ20เห็นมันเป็น3 ถุง 50
โอ้โอ้อยู่นี่มันสามถุงแล้วมาจากกัน
กูไปอยู่
หลวงปู่ไม่อยู่
จ้า เพิ่นว่าไปวัด
ไปงานมันมีป้ายบอกตลอดเส้นทางอยู่
ถ้ำหมื่นหิน ก็เอาจากนี้ไปกิโลผัวยายนั่นเล่าฟังเลย20
มีอันเบิ่งยาย
กิโลได้บ่
ไป
พ่อใหญ่นี่ว่า
เข้าไปบ่
ไปนี่ก็ตรงไปมันก็เขาเขียนป้ายบอกอยู่
กิโลเดียว
ป้ายตลอดเส้นทาง
มีป้ายตลอดเส้นทางมันมีสองทางแยกซ้ายแล้วก็ตรง แต่มันฮอดหมองวัดเหมือนกัน
ถามผู้ใดควรจักเปิดถามเป็นหน่อเลี้ยงควายคนจัก ต้องไปญาติให้โหลด มีป้ายบอกเส้นทางตลอดเวลา
วัดมือยิน มาเอาหมากนี่ซะก่อน
แล่นไปนี่ไป
มายัง
ทุดบ้านกันแล่นไปฮอดบ้านน้อย
บ่เกิน2 กิโลหรอกประมาณนั้นน่ะ2 โล
น้อยนึงหอบมันได้อยู่ปลายมา
มายังไงมันฝรั่งจน
มันไปห้องโหบ้านก็เลี้ยวซ้าย
มันฝรั่ง
ท่านมาเห็นก็เลยไปฮอดคนแล้วโรงเรียนปวดได้ดีหมดเลย
เออ ดังถามเด็กน้อยเลี้ยงควายก็รู้ว่าซั่นเพราะว่าเป็นวัดดังนะ
นี่กันทุดบ้านนี่ก็แล่นไปนี่
อันนี้ปลานา
บ้านน้อยนึงแล้วก็ไปฮอดที่แยกกันเลี้ยวซ้ายตักขึ้นมา
อืม
ยากจัง
บ่ยากว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เขาเจ้าเว้าสำเนียงผู้ไทยเนาะ แม่นบ่อยู่ สำเนียงผู้ไทย ฮะ เออทางนี้ก็อันนี้150คือกัน แม่นหยังพ่วง
ไปขาย
ซุ่มเผา
เป็นชื่อ
แล้วนะ คือบ้านเฮากับเฮ็ดอันนี้บ่
อันนี้บ่แพงเนาะ
40 บาท
บ้านเฮาแพงเนาะ ใส่ หอยหอม
อันนี้มัน
เอ้าเฮ็ดพอเต้น
อันนี้มันหยังค่ะอันนี้มันหยังลูก มะกออันนี้มัน
มะกอบ่
น้ำถุงละจักบาท
เอ้า
ถุงละจักบาท
เจ้าได้ยินข่อยว่าบ่
อันยืมมือเนี่ย
หมกกอจังกอน้ำ
อันนี้มือแม่นทางนี้100สิบ่
อืม
ตอนรับเราเข้ามาขายของ
นี่อย่างเขาจะ
บักกอน้ำ
เทิงคู่
อันนี้เหรอของ
บักกอน้ำพี่น้อง
คือบักกอทั้งคู่เนาะ
เอ้ากับบักกอน้ำกอทั้งคู่
กอน้ำนี่เทิงคู่
อันนี้โลนึงบ่ลูก
บ่แน่ใจค่ะ
โอ้กาเอาซื่อๆบ่
บักกอบ้านเฮาหั่นบ่ กออีหยัง
อืมอันนี้เท่าไหร่บัดเครื่องโลบ่ลูก
เอ้า ต้องทุบในเขาไปกินบ่คือบักกอบ้านเฮาบ่
แม่น
โอ้
นี่บ้านเฮาบ่ค่อยมีแล้วได้ทุกมื้อนี่
บ่มีเลย
ได้ไปขัวก็ได้
จักบาท
100เอาไหมอันนั้นน้ำเพิง
คนเขาบอกว่า มาบายบาย
ใส่อันบ้าง
แล้วพวกแม่ก็มาซื้อ
เออเดี๋ยวเจ้าเอาและบ่เนี่ย เออข่อยเจ้าถุงนี้เจ้าถุงนั้น อันนี้บักหอยหอม หอยหอมถุงเท่าไหร่
บ่แม่ค่ะไปอยู่เรือมาให้
<laughs> บ่เอาหรอก
เอามันของแปลกเด้นี่
<laughs>
บักกอ
ของแปลก
เออเอาจ้างก็ได้
เอาคือบ่เอาคนละถุงโลด
บ่
เอาถุงใหญ่
นี่เอาเอาถุงไง
<laughs> ข้อยอยากแกะเบิ่ง
เดี๋ยวเห็นมันบ่เน่า
ลูกทุบให้เบิ่งจักบาทแหน่ลูกหล่ะ
ฉันห้าไปเป็นแดง
อ๋อ นี่
เดี๋ยว
เน่าบ่ยะ
พี่น้องบ่เน่า
เน่าว่ายังดี
บ่จ้ะ
ลูกละ ลูกมันแบ่งเครื่องให้แน่สิเอาสักสองแล้วแต่ว่าเอาคนละเครื่อง
มันมีการสั่งพร้อมเลย
บ่เน่าบ่ค่ะ
บ่สั่งบ่สั่งก็ได้ดอกบ่
เท่ให้กันเป็นหยังก็มาตาไปดู
อันแม่อร่อยหนึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
นี่นี่อยู่ เรียกก่อนเรียก
ว่าหนูถือให้มันจังสิได้ทาย หอยถุงเท่าไหร่ลูก
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ถ้าเอาเงินไปในหูบ่
อันนี้100บอกจ้า
ฮึ
180
เพิ่นสิไข่อยู่ตัว โอ้ยหัวหน้าพุ่นน่ะ เพิ่นสิใจได้เราไปส่งกัน
อิหยัง อืม เห็ดเพาะขายจั่งใดน้อ
โล200ค่ะ อันนี้100ครึ่งโล
อืม จ้ะยาย
คือพออ่อน
อ่อนๆบ่
ต่อจักบาทลูก
อืม
โลต่อกองละ100ค่ะ
ขนาดจังซี่เด็ด
ขีดละ100
อันนี้ยกอยู่จังซี่เด็ดบาด
โอ้อันนี้100บ่นี่
แม่ค่ะ
จ้า
แล้วมันต่ออิหยังมันลูกใหญ่
อันนั้น120
โอ้ลูกต่อ
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่ก่อน
อันนี้ 120
โอ้ 120พี่น้อง
อัน เดี๋ยวนี้บ่ร้อยจ้า
แม่
แกะออกมามันได้หลายกว่านี้อยู่บ่
ได้ร้ายก็มีได้ร้ายเติบ
อืม
ต่อหลุม
อ๋อต่อหลวง
นี่จังแม่นคือต่อแท้
ต่อหยังก่อนต่อหลุม อันเท่าใดเบิดจั่งซั้นหรือขายเป็นชิ้น
หาเป็นฉีดจ้า
เขาเป็นขีด
เอาเป็นฉีดบ่ลูกละ
แม่นค่ะขีดละ100อันนี้
อืม
ฉีดละร้อย
แต่ย้านมันตัวใหญ่
โธ่มันสิเป็นพันพู้นบ่นะ
เอาตัวนี้มันตกลงเด้อนี่เด้อ
อันนี้ 1,100หมดนี่นะเอา 1,000
โอ้ 1,100เอาตัวนี้มันตกลงเด้อ
อ๋อ อืมป๊าดตัวอวบๆเลยเนาะ
กล้ากินดอกเฮาย้าน
เดี๋ยวนี้
บ่ดาเฮาบ่กล้ากินดอกเฮาย้าน
เอาบ่เอา
นี่ย่านหยังแซ่บ
นี่หมู่นี่ยังธรรมดาอยู่นี่
นี่จังเป็นดาวนี่น้อย100
จั่งซี้คือต่อบ้านเฮาจั่งซี้เป็นตาย้าน
เฮ็ดบ่ทันเฒ่าตัวนี้
แต่ก็ขายอยู่ย่า
ว่าเท่าค่ะ
นุ่มดู
20
อืม นุ่มอยู่เนาะ
นั่นดอก
ต่อ
เห็ดภูเด่นเห็ดเพาะภูเด่นเนาะ
ในของกูบ้านเรา
มันหนังบ่ใหญ่หลี
อืมแม่นจ้ะ
อันหนึ่งหนูนึ่งแล้วมีหลายห่ออยู่แล้วหนูเอาเข้าถังแล้วยังบอกมา
อืม นึ่งสุกแล้ว
แม่
อันนี้สด อันนี้ค่ะมันสดมันสิเป็นทรงนี้ อืม
ย้าน
มันสิโตอ้วนเนาะคันสดเนาะ
อันนี้โลเท่าไหร่ลูก
200
อันนี้ครึ่งโลนี่
ครึ่งโล
เอาบ่
บ่ทันเอาไปเลาะมาก่อน
แม่เอาบอคนละครึ่งโลบอ
ไปสอนแนวอื่นก่อนมันกลับมา
ไป ไปย่างมึงทั้งหน้าซะก่อน
มาแล้วที่เขาก็ต้องถือหมาตัว
มันซ่อนเนาะนี่เนาะ ต่อหลุม
จ้ะ
ไปย่างไปทางหมุนก่อน เดี๋ยวยังกลับขึ้นมา
อิหยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งบาง
เอานั่นเจ้าน่ะน้องมาเอา
เดี๋ยวนี้ไปหาถามหาบาง
อือฮึ
บางยังบ่
เฮ้ยแล้วก็โต นี่ถุงละ50
ฮะ โอ้ หน้าค่ะ นี่นะกบหน้า
กินละ15 บาท
โลละ 150
โอ้ยถือกว่าบ้านเฮาพร้อม
เนี่ย
แม่ดีเลย
บ้านยาย
อืมอืม
เขาไปก่อกันเลย
เอา อีหยังอันดาว ป้าดคือบักกอคือบักกอ
เปรี้ยวบ่
ส้มๆหวานๆ กินจ้ำมันน้ำปลา
<laughs> กินจำกับน้ำปลา
จ้ำน้ำปลา
ตายข่อย ตายข่อยไป
ไป หยังก่อน
ของอีเด่นยังแซ่บเนาะพ่อกินผักของอีนก
เป็นหยังบานคือหัวแห้ง
เฮ้ยนกแซ่บ
อืมกันคือเป็นเฮาสิซื้ออยู่หั่น
บ่จังว่าซิมเบิ่งจ้ะ
ว่ามันบักกอ เอาคือไปถามหาบักพร้าวกะทิ
ข้างหลังนี่ ข้างหลังเฮาเป็นมีแต่ของตลาด มาไปหาข้างหลัง อาสะพานขึ้นมา เบิดแล้วล่ะไปขึ้นไปหาข้างหลัง อันนี้บ่
เอา คือบ่ไปเบิ่งย่างไปที่สุดไปหยังดาวไป
เฮ็ดมีอยู่บ่ได้
เอาไปย่างไปให้สุดกัน
บ่แม่นคัน คำมาเรียงทั้งหน้าจะ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดปลาว่าซั่นเพิ่นว่า
ลาบไก่บ้านค่ะสุกแล้ว
อันนี้ ยังเว้นอยู่
ไปว่านา
อืม
เออเจ้าอยู่ มาหอดเทื่อนึงมัน3 โมงครึ่งโอ้ยปิ้งเกินปิ้งอิหยัง
อันนี้มาเว้นจักหน่อยพี่น้อง พระเจ้าบ้านเตรียมตลาดอยู่
เอาเนี่ยนี่เอาเนาะเอา เลือกอะไรได้ดีแล้ว
สวยแล้ว
แล้วสวยแล้วถ้ามีก็สี่ถ้ามีก็สาม
ในกระเป๋าเงินเจ
ถุงเท่าไหร่
แล้วว่าเศร้าค่ะ
เดี๋ยวเมื่อ
นี่ก็สาม
จ้ะ
ตาดีเนาะมาเลขสอง ถ้ามันเรียกหนึ่งเห็นแป๊บหนึ่ง
แตงโมตอร์ปิโด
70
70 บาท
สองถุง
เจ้าถุงนั่นบ่น้อย
แตงน้อยกับแตงใหญ่
เพิ่น จำบ่แม่นหยัง กินตำ
จากตำหมักแตง
แซ่บค่ะ
ตำอันหวานนะ อันนี้สับปะรดสับปะรดนัด จ้ะ ขายโลจังใดผู้สับปะรด โลละ30โลละ30อันนี้ก็หอยหอม หอยหอมจะเยอะ ไป
ไปเบิ่งเถอะไป
ไป
ไปเบิ่งที่อยู่
โซนจำหน่ายผักปลอดสาร อาหารพื้นบ้าน ตลาดสดน่าซื้อ ผักพื้นบ้านเพิ่น
เจ้าเบิ่งให้สู้แล้วเขาให้สู้อะไร
มันเด่นอยู่เนาะ
ผิดกฎหมายเลย ง่วงงามงาม
แต่ว่าเห็ดขมบ้านเพิ่นถูกเนาะ เห็ดบ่แพงเนาะ ไม่แพง เนี่ย สนใจต่อพี่น้อง
ต้นวันว่าตอน
เอาอันนี้เท่าไหร่คือห่อใหญ่แถวบ้าน
อันนี้นะคุณค่ะ มีหลุมกับโคเสืออยู่ด้วยกัน
ลูกไปหาอย่างที่รับมา
รับมาค่ะ
อัน150ของหนู
อ้อนเบิดบ่นอเห็ดพอนี่เด้อมัน
ได้บ่บุ
โอ้ยแม่ค่ะกัน หนูได้อันละ10 บาท
ต่อ
อันนี้หนูซื้อมาโลละ900ตัวนี้อันนี้205เอ้ย140
หมูด้วน
เอาสั่งไหมเอ้ยลูก
เจ้าคือบอกขึ้น
เอาโลนึง
เฮ็ดเข่าได้ยังดี บ่เข่าก็ยังบีบมุมๆอยู่
แม่เขาเนี่ยตีอยู่ อันนั้นตี ตีมันอยู่ใน
เห็ดพอกิโลละ200พี่น้อง
ยังดีเอาบ่
มันสิเบิดซะบ่ลูกนี่
เอาหยังล่ะ
ไม่ขอ
โล
แม่
จ้ะ
ไปสิเอาบ่
เอาหมด อันนี้นะ
เออก็เอา2 โลนี่ล่ะลูกเอ้ยแถมโลด
อันนี้แถมนี่อ่ะ แม่เอาหมด500นี่หนูให้เบิดเลย
ใส่ ใส่สองโล
โอ้ยเอาไปตั้งใดก็เยอะแยะมากมายแต่ลูก
ใส่สองโล
นี่นี่นี่
โลหนึ่งสองโล
เท่าใดเดือน
อันนี้100
140อันนี้เท่าไหร่
อันอ่อนน่ะเพิ่นเอาแล้วเมื่อกี้น่ะ
140 ซ้ำกัน
อันหนูฟาดโชว์นะ
จ้า
เฮ็ดฟาดนี่นะ
คือบ่ลดให้ร้อยเนี่ยแต่อันใดเพิ่นว่า100อันที่อยากได้
เอาบ่ นี่ร้อยนี่ร้อยอันนี้
นี่ร้อย
โอ้แต่สิ่งมีแต่
200แต่ว่าต่อเพิ่
ร้อยกว่าบ่
แม่นอันนี้ 250
นสองอันนี้ 300ตัวนี้
นี่250
มันลดไม่ได้ขนาดแม่ค้าเอาหนูก็
โอ้มีอันนี้ล่ะถือกว่าหมู่ติ
เออ
ยังบ่ลด
จ้า
โตปีแรกออกเทื่อแรกพวก
อืม อันนี้ร้อยเท่าใดก่อน
เนี่ย
140มัน 150 100
เอาโซ่ตัวนี้ตัวให้มันดิ้นดิ้น
อืม เขาเอิ้นต่อหยังก็ลูก
อันนี้ต่อหลุมต่อหลุมต่อไง
ต่อหลุม
อันนี้กับอันนี้ได้หลายๆเนี่ยดีลงกัน
จักแล้ว
แล้วแม่ไปเบิ่ง
อันนั้นก็เป็นตะหลายอยู่
อันนี้มันอ้อมนั้น
อันนี้มันอ้อม
ข้างนี้มันอ้อมนี่เด้อพี่น้องข้างนี้มันมีข้างเดียว
อืม ตัดสินใจบ่ถูกราคาเท่ากันบ่
แต่ลุงจ้า
เท่ากันจ้า
ลดได้จักบาทลูก
ลดราคา10 บาทแล้ว
ฮะ
ลด10 บาทแล้วหนูก็ได้15
คือบ่ลดสิเอาผู้ละอันคือบ่ลดอันร้อย
หนูก็ลดอันละ10 บาทแล้วจริงๆหนูมันมา130
เออ
มันมาขีดละ90 บาท
ต่อหลุม อ่ะ
ป้าเมือนหินบอก
จ้า
ค่ะ
ผักเนาะ นี่แต่อาหารปลา แบบ ได้แล้วจ้าไอ้น้อยเอาไปแล้วนะไป มาเบิ่งเนื้องัวบ้านพี่น้องเนื้องัว <laughs> เนื้องัว ไป ได้แล้วพี่น้องมาหาอาหารป่า ได้เห็ดได้บักกอ ได้ตอ
แต่ เอาใส่
นี่ต้นตอ
นี่แล้วจ้า อันเอาตัวละ300
โอ้ไม่ค่อยมี250
บอกง่ายจำได้มาเบิ่ง
นี่ยัง นี่ยัง
มีได้
อันนี้คืออะไร
อันนั้นไม่จำเลย
ปวด ร้อยเดียวพี่น้อง ไป
อ่างแมงดา
ไอ้พวงดิ
แมงดาจักบาท
ไหน อ๋อแมงดาสองตัว50 บาท
ตัว50 ไม่ค่อยเอามานะคะ
เอาแตงอีกก่อน เอาหยังอีก
เอาแตงอีกก่อน
อันนี้หน่อไม้หยังเนาะ
อันนี้น่ะหวายค่ะหวายค่ะ มันงามค่ะมันสดค่ะ
อืม
ย่าเอาใส่ถุงมาค่ะ ได้อันนี้ละแจกถุง
เว้าม่วนเนาะสำเนียงเพิ่นเนาะ
แต่ลูกอันนั้นหลานอยู่หน้านะคะ
ตลาด ภาษาเขาเจ้าม่วน สำเนียงเพิ่นม่วนม่วน เอาไปใส่เลย
จะมาดมือหินมาแล้ววัดพระธาตุมาแล้ว
อันใดก็
วัดพระธาตุไปมาแล้ว
ไป ไปย่าง
แจกบ้านเงิน
อ่ะไปเดิน จ้ะ ไปแล้วพี่น้องมาจ่ายตลาด อยู่อำเภอเขาวง ได้ และ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะ